สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เจอกับนันอีกแล้วนะคะ วันนี้นันก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับป้ายจราจรของเยอรมันเนาะ โอเคเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น Kreisverkehr เนาะ Kreisverkehr เนี่ย Ich darf nur nach rechts einfahren. Fahrzeug im Kreisfeld hat Vorfahrt. Ich muss die Fußgänger und Radfahrer vorbeilassen. Wenn der Verkehr stockt, muss ich hinter dem Fußgängerüberweg warten. Beim Verlassen des Kreisverkehrs muss ich rechts blinken und Fußgänger und Radfahrer vorbeilassen. ขอโทษทีนะคะ เสียง อ้าว ตรงนี้นะ อันนี้ก็ จาก รวบรวมมาจากที่เราเคยเรียนเคยเรียนเนาะประสบการณ์ที่เราเคยเรียน แล้วก็รวบรวบรวมมาว่าตรง Kreisverkehr เนี่ยวงเวียนนะคะ ขับเข้าวงเวียนก็ทำยังไง ขับเข้าวงเวียนกับขับออกวงเวียนทำยังไงนะคะ ตอนแรกเลยนะคะ ที่เราจะขับเข้าทางวงเวียนนะ ที่ที่วงเวียนที่เยอรมันเนี่ย มันจะขับเข้าด้านขวาเนาะขับเข้าด้านขวา ขับฝั่งทางขวาน่ะเข้าทางฝั่งทางขวาแล้วก็ทวนเหมือนเหมือนเหมือนเอ่อ เหมือนนาฬิกาน่ะเดี๋ยวนะ เอ่อทวนเหมือนเหมือนเหมือนเข็มนาฬิกาเนาะแล้วก็ ขวาวนไปขวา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 อย่างเงี้ย นะคะแล้วทีนี้ ก็เราก็ตอนขับเข้าไม่ต้องไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยว เวลาเราจะขับเข้าวงเวียนเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยว แล้วก็ รถในวงเวียนเนี่ย เขาจะได้ทางเอกนะถ้าเขาถ้าเขาอยู่ในวงเวียนแล้วเขาเขา เราก็ต้องให้เขาไปก่อนอืมเวลารถว่างแล้วเราถึงจะขับเข้าไปได้ถ้าในระยะที่มันพอขับเข้าไปได้ระยะไม่กระชั้นชิดมากแล้วก็ขับเข้าไปได้แล้วทีนี้ เราถ้าเกิดว่า รถมันติดเนี่ย รถมันติด เราก็ต้อง ยังขับเข้าไปในวงเวียนไม่ได้เราก็ต้องขับเราก็ต้องหยุดรถรอข้างหลังเอ่อข้างหลังทางม้าลายนะคะเพื่อที่จะให้คนข้ามถนนน่ะ คนเดินข้ามถนนให้เขามีมีทางมีที่ข้ามไปได้หรือว่าจักรยานที่เขาจะข้ามข้ามถนนตรงนั้นน่ะให้เขาข้ามไปได้นะ แล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะขับรถเข้าไปในวงเวียนเนี่ย นะคะก่อนทางจะขับรถเข้าไปโรงเวียนมันจะมีทางม้าลายเนาะจะมีทางม้าลายแล้วทีนี้ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ช่างถ้ามีคนคนรอที่จะข้ามถนนหรือว่าจักรยานน่ะกำลังจะข้ามถนนเราต้องหยุดรถนะหยุดรถให้เขาไปก่อน อ่าหยุดรถให้เขาไปก่อนเนาะ อ่าทีนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่ารถติดในวงเวียนอะ อันนี้พูดไปแล้วเนาะถ้าเกิดมีรถติดรถเยอะในวงเวียนให้เราหยุดรอที่ที่หลังทางม้าลายนะ เออไม่ให้ไปเหยียบนะไม่ให้ไปเหยียบตรงทางม้าลายเนาะไม่ให้ไปหยุดตรงข้างบนทางม้าลายเหยียบบนทางม้าลายเพราะว่ามันจะทำให้คน คนและจักรยานข้ามไม่ได้ไง อ่าแล้วทีนี้ พอเวลาจะออกจากวงเวียน เวลาจะออกจากวงเวียนให้ เปิดไฟเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็ชุดทบิกด้วยชุดทบิกนี่คือ หัน หันข้ามไหลหันมองข้ามไหลไปมองว่ามีจักรยานข้างข้างข้างรถเราไหมข้างหลังรถเราไหมที่เขาจะข้าที่เขาเอ่อจะข้ามถนน ก่อนจะออกจากวงเวียนเนี่ยถ้ามี เอ่อ มันก็จะมีทางม้าลายเหมือนกันทุกทุกทุกทางออกทางเข้าวงเวียนจะมีทางม้าลายนะคะถ้าเกิดว่ามีจักรยานหรือว่ามีคนข้ามถนนเราต้องให้เขาผ่านไปก่อนนะเราต้องหยุดรถให้เขาผ่านไปก่อนเราถึงออกได้ อ่าโอเคนะคะเคลียร์เนาะ ไปดูอีกอันนึงอันนี้เป็น Verkehrsberuhigten Bereich Verkehrsberuhigten Bereich Bereich อย่างนี้เนาะ Bereich อย่างนี้คือว่าโซน โซนที่แบบว่า มันเป็นซอยหรือว่าเป็นโซนหรือว่าเป็นถนนที่แบบมีเด็กเล่นเยอะเห็นไหมเห็นไหมรูปรูปในหมู่บ้านอะใน ในถนนในหมู่บ้านที่มีเด็กเล่นแล้วก็มี อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีตามรูปนี่แหละ ถ้าเราอยู่อย่างนี้เดี๋ยวอ่านภาษาเยอรมันก่อนนะคะ Verkehrsberuhigten Bereich Ich darf nur mit Schrittgeschwindigkeit vier bis sieben Kilometer pro Stunde fahren อันเนี้ย ถ้าเป็นเจอป้ายเนี้ยนะคะเจอป้ายเนี้ย เราจะต้อง ขับรถเหมือนกับ Schrittgeschwindigkeit น่ะผ่อนผ่อนความเร็วลง เราจะใส่เกียร์หนึ่งนะตอนเราเรียนน่ะเวลาเจอป้ายเนี้ย จะ เปลี่ยนลงเป็นเกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยให้รถไหลไปช้าๆให้มันเหมือน Schrittgeschwindigkeit นี่เหมือนกับคนเดินน่ะเหมือนกับคนเท่ากับคนเดินน่ะ สี่ถึงเจ็ด เข็ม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 ความเร็วอะให้มันขึ้นสี่ถึงเจ็ดแค่นั้นอะ เนาะถ้าเกินนั้นอะ เกินนั้นอาจจะโดนปรับตกได้นะตอนสอบตอนสอบอาจจะโดนปรับตกได้ ตรงเนี้ยครูพาไปครูไปครูพาไปหลายที่เราต้องแบบว่าดูด้วยเออ อ่า ดูด้วยถ้าเห็นป้ายอันเนี้ยเราก็เตรียมตัวละเตรียมตัวละ ลดความเร็วลงแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่ง ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยให้รถมันไหลไป เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งแล้ว ปล่อยให้รถมันไหลไปไหลไป นะพอพอพอผ่านตรงนั้นแล้วมันจะมีป้ายสิ้นสุดของมันอยู่ ป้ายสิ้นสุดลืมเอามา มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่มันมีคาด มีคาดแดงๆ คาดคาดแบบเนี้ย คาดแดงๆ คาดมาอย่างเงี้ย คือป้ายสิ้นสุด ทีนี้เราก็ เอาตาม กฎของถนนทั่วไป นะ โอเคค่ะ ไปอีกเนาะ อันนี้จะเป็น uh, Vorfahrt นะ Vorfahrt an der nächsten Kreuzung oder Einmündung. Ich habe Vorfahrt. Ich darf zuerst fahren. อันนี้ก็คือว่าถ้าเราเจอป้ายนี้นะคะ เจอป้ายนี้คือ เราเจอป้ายนี้ตาม Kreuzung นี่คือทางแยก ทางแยกแบบเป็นสี่สี่สี่แยกนะคะ ทีนี้ Einmündung Einmündung นี่มันก็จะเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นสามทางอะเนาะมันเป็นสามทางอะเป็นแยกสามทางอะสามแยกนะ Einmündung อ่า นะ ถ้าเราเจอป้ายนี้ ถ้ามีป้ายนี้นะ คือเรามีสิทธิ์ไปก่อน ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็ช่าง แต่ถ้าเราเจอป้ายนี้ เรามีสิทธิ์ขับไปก่อน โดยไม่ต้องสนใจ rechts vor links เพราะว่าเราได้ Vorfahrt คือเราได้ทางเอก ป้ายนี้คือป้ายทางเอก ทางเอก ตามตามตามสี่แยกกับตามสามแยกเนี่ย ถ้าเราเจอป้ายนี้คือ เราขับไปเลย เราไม่ต้องไปให้รถขวาไปก่อนเรา ไม่ให้รถขวาไม่นับขวาก่อนซ้ายไง ถ้าเจอแบบนี้ อ่ะโอเคเคลียร์เนาะ วันนี้ทำคลิปสั้นๆ เอาแค่สามป้ายก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ อาจจะทำหลายแบบหลายอะไรสะสมปนเปกันไปเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของนันด้วยนะคะ ช่อง YouTube เนี่ย Nan Nanthana ช่อง YouTube นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ